สวัสดีครับ กลุ่มคุณสิกับดอกไม้นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรูปแบบของเขื่อน โดยมีสมาชิกดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นางสาวภาวมัยขวัญวิไล สอง นายชยากร ณรุณรงค์ สาม นางสาวอาทิตยาเรืองธรรม สี่ นายวัชรเดชสมสัง ห้า นายณัฐณัฐพลชัยชนะ และกับผมนายพุทธิพงษ์แดงนวลนะครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมานำเสนอรูปแบบของเขื่อน โดยที่ มีคอนเซ็ปต์ก็คือจะให้ เขื่อนมีความสูงเพื่อที่จะให้ให้ head มาก แล้วก็มีทางน้ำล้นแบบ overflow นะครับ แล้วก็มีทางน้ำแบบสองทางครับผม
You taste so sweet. I can't
ในส่วนของ turbine นะครับ ก็จะมีรูปแบบแบงกินะครับ ซึ่งจะมีหกใบพัด โดยจะให้ใบพัดมีความโค้งมนเพื่อที่จะสามารถรับน้ำได้มากนะครับผม
Help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh, ah. We're moving places I can't control. I don't know how to be without you. I don't feel whole. Look what
ในส่วนของข้อจำกัด นะครับ จะเห็นได้ว่าทางน้ำล้นนะครับ หรือว่า overflow นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่สมควรที่จะอยู่ตรงกับทางทางระบายน้ำออกนะครับ ควรที่จะไปอยู่ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ไม่ใช่ ตรงกับทางระบายน้ำออกนะครับ
ครับในส่วนของวัสดุที่ใช้ในการทำเขื่อนนะครับ ควรเลือกใช้วัสดุที่ดี ที่ไม่ทำให้น้ำรั่วซึม ออกนะครับ
แล้วก็ ควรที่จะเพิ่ม ช่องการไหลของน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนะครับสัมผัสกับใบ turbine นะครับ จะทำให้ ใบ turbine หมุนแล้วก็ เกิดกระแสการวัด ไฟฟ้าแรงขึ้นนะครับ
ส่วนในเรื่องของความสูงนะคะ ควรเพิ่มความสูงของเขื่อนเพื่อจะได้เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิภาพความเร็วในการไหลของน้ำนะคะ ในส่วนของใบ turbine นะคะ ควรเพิ่มใบ turbine ให้กว้างมากขึ้นค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ